และเมื่อสักครู่มีรายงานเข้ามานะคะว่าสำนักงานใหญ่ของ Amnesty International ซึ่งตั้งอยู่ที่กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรออกปฏิบัติการด่วนค่ะเชิญชวนสมาชิกและผู้สนับสนุนที่มีประมาณ เจ็ด ล้านคนทั่วโลกให้ร่วมกันส่งจดหมายเรียกร้องทางการไทยนะคะให้ยกเลิกการตั้งข้อหา แปด แอดมินเพจล้อเลียนคสช.ไปดูความเคลื่อนไหวในแวดวงการศึกษาค่ะเมื่อวานนี้มีการประกาศผลการคัดเลือกบุคคลเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาหรือว่า แอดมิชชัน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะปรากฏว่าการประกาศผลในครั้งนี้นำมาสู่ข้อสงสัยของสังคมหลังจากที่มีกรณีข้อผิดพลาดคะแนนสอบ โอเน็ต รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณนนทรัตน์สุวรรณพงศ์ค่ะ
เจ้าหน้าที่สมาคมอธิการบดีแห่งประเทศไทย คอยตอบข้อซักถาม และรับเรื่องร้องเรียนจากนักเรียนที่ได้รับผลกระทบ จากการประกาศผลการคัดเลือกบุคคล เข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา หรือ แอดมิชชัน ต่อเนื่อง ผล แอดมิชชัน ปีนี้มีผู้ผ่านการคัดเลือก แปดหมื่นห้าพัน คน จากผู้สมัครกว่า หนึ่งแสนห้าพัน คน ก่อนประกาศผล แอดมิชชัน เพียงหนึ่งวัน สำนักงานทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ หรือ สทศ ยอมรับ เฉลยข้อสอบ โอเน็ต วิชาสังคมศึกษาผิดหนึ่งข้อ ทำให้เกิดความกังวลว่าจะกระทบต่อโครงสร้างคะแนนของนักเรียนกว่า สองแสนหกหมื่น คน รวมถึงการตัดสินใจเลือกคณะของพวกเขา
มองว่าในการปรับตรงส่วนนี้ มันกระทบต่อนักเรียนจำนวนจำนวนมากเหมือนกันนะ เพราะว่ามีนักเรียนที่เพิ่มขึ้นกับลดลงเนี่ยรวมกันก็ประมาณ สองแสน คน ทุกๆคะแนนเนี่ยแม้เพียงแค่หนึ่งคะแนนเดียวเนี่ยก็มีผลต่อการติดไม่ติดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสิบแปดคะแนนเนี่ยถือว่ามีผลมากๆ ยกอย่างเช่น ถ้าน้องเขารู้ว่าตัวเองจะได้คะแนนเพิ่ม เขาอาจจะเลือกอีกคณะหนึ่งที่คะแนนสูงกว่า หรือถ้าบางคนเขารู้ว่าตัวเองคะแนนลดลงได้คะแนนน้อยเท่านี้ครับ เขาอาจจะไม่เลือกในคณะที่สูง เขาอาจจะเลือกในกลุ่มคณะ นะเขาอาจจะเลือกในกลุ่มคณะที่คะแนนน่ะ พอดีกับเขาทำให้เขามีโอกาสติดได้ อันนี้ก็จะมีมีผลกระทบต่อนักเรียนครับ
แต่ละรหัสที่มหาวิทยาลัยต่างๆเปิดรับสมัครในสาขาต่างๆ ได้กำหนดคะแนนขั้นต่ำของ โอเน็ต เอาไว้ ความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ทำให้เกิดผลกระทบต่อ ห้าสิบเก้า รหัส จากทั้งหมด สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด รหัส เช่น คณะเภสัชศาสตร์ และคณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตามสูตรคำนวณคะแนนของสมาคมอธิการบดีแห่งประเทศไทย โอเน็ต หนึ่งข้อ เท่ากับ สิบแปด คะแนน จากคะแนนเต็ม เก้าพัน คะแนน ผลสอบ โอเน็ต จะถูกนำไปคำนวณร่วมกับคะแนนแกดแพทและเกรดเฉลี่ย รวมเป็น สามหมื่น คะแนนเต็ม เรียกรวมว่า แอดมิชชัน เพื่อใช้สอบเข้ามหาวิทยาลัย สทศ อ้างความผิดพลาดในการเฉลยข้อสอบวิชาสังคมนี้ ไม่กระทบต่อผล แอดมิชชัน เพราะปรับคะแนนรวมทัน แต่ก็ทำให้เกิดข้อสงสัยต่อมาตรฐานของกระบวนการจัดสอบ
มีหลายข้อกำกวมกำกวมคือแบบ คุณจะเลือกข้อไหนให้ถูกอ่ะมันขึ้นกับใจคนออกข้อสอบซึ่งข้อสอบแบบนี้ไม่ดีนะคะพูดตรงๆการออกข้อสอบควรวัดที่ความจริงคือแฟกต์ของมันไม่ใช่เป็นข้อสอบตามใจฉันว่าฉันใช้คิดแบบนี้ก็ฉันมองในมุมแบบนี้ ถูกค่ะมองในมุมแบบนี้แต่อีกคนนึงก็อาจจะมองอีกมุมหนึ่งก็ได้
<laughs> นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดความผิดพลาด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบความผิดพลาดในการจัดพิมพ์ข้อสอบวิชาวิทยาศาสตร์ กระทบต่อนักเรียนกว่า สี่แสน คน ทำให้สสส ต้องแจกคะแนนฟรีแก่ผู้เข้าสอบ ยี่สิบสี่ คะแนน เกียรติพัฒน์สังสิริถ่ายภาพ นนทรัตน์ สุวรรณพงศ์ อมรินทร์ทีวี รายงาน